ผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มาเรียน รามคำแหงนะฮะรามคำแหงนี่คือเราเราชอบวาดการ์ตูนแล้วก็รามคำแหงนี่เราสามารถแบ่งเวลามาวาดการ์ตูนได้แต่ว่าแรกๆเนี่ยเรายังวาดไม่เป็นผมจะ ตอนเด็กๆนี่เราจะประกวดระบายสีซึ่งมันเป็นช่องทางที่เด็กๆจะ แสดงฝีมือนะฝึกเขียนฝึกอะไรได้การ์ตูนญี่ปุ่นทุกเล่มสมัยก่อนเนี่ยทุกหัวเลยนะมันจะมีหน้าระบายสีประกวดระบายสี เพราะฉะนั้น เด็กๆก็จะหลายคนที่เป็นนักเขียนหรือหรือที่ชอบเนี่ยก็จะผ่านพวกนี้มา ระบายจนกระทั่งว่ามันมันมันเป็นขึ้นมานะแล้วก็ พอเข้ามาอยู่กรุงเทพเนี่ยก็เรียนรามคำแหงก็ มาหัดเขียนการ์ตูนเล่มละบาท ซึ่งยากมากนะถ้ากับกับเราที่ผ่านระบายสีมาเนี่ยคนละเรื่องเลยยากมากยังส่งไม่ได้เพราะว่ายังมือไม่ถึงนะยังไม่รู้จักการใช้เส้นผู้การการเขียนเรื่องการอะไรเงี้ยก็ เข้ามาด้วยการว่ามารับจ้างเขียนใน ภาพการ์ตูนญี่ปุ่นนะนะภาพเขาเรียกภาพโปสเตอร์สมัยก่อนนะเพื่อลงในหน้าของการ์ตูนญี่ปุ่นนะ ก็จะระหว่างนั้นก็จะฝึกเขียนการ์ตูนไทยไปด้วย มาเขียนโปสเตอร์อยู่พักหนึ่งนะแล้วก็บรรยายการ์ตูนญี่ปุ่น ซึ่งสมัยก่อนนี่เขาจะ ใช้วิธีถ่ายฟิล์มใสๆ แล้วก็กลับด้านเพราะญี่ปุ่นมันอาจขวามาซ้ายพอกลับด้านเราก็บรรยายคำพูดด้วยปากกา rotring นะผมก็จะได้ตรงนี้มาก็จะมารับจ้างบรรยายการ์ตูนญี่ปุ่น เขียนเสียงเขียนอะไรเงี้ยนะบรรยายการ์ตูนญี่ปุ่นพวก หมัดดาวเหนือพวกโดเรมอนพวก นักรักโลกมายาอะไรเงี้ยนะก็จะ ระหว่างที่หัดเขียนการ์ตูนไทยก็มีรายได้จากช่วงนี้ไปก็ มาหัดเขียนการ์ตูนไทยอยู่ พักใหญ่ๆเหมือนกันตอนนั้นการ์ตูนเล่มละบาทเฟื่องฟูมากนะก็คือถ้าเขียนได้สามารถพิมพ์ได้นี่ก็ได้พิมพ์ทันทีเลยเพราะว่าความต้องการของตลาดมันสูงมากมาเริ่มต้นที่สำนักพิมพ์มิตรไมตรีนะครับก็ เขียนการ์ตูนบาท ครั้งแรกเลยที่ผมเขียนผมไม่รู้ว่าพอเราอ่านแต่การ์ตูนบาทมันเล่มเล็กๆนะผมก็จะเขียนแผ่นเล็กๆขนาดนั้นมาด้วย ซึ่งพอรุ่นพี่เขาดูแล้วมันมันไม่ใช่คุณต้องเขียน การ์ตูนเล่มเล็กๆขนาดนั้นเราต้องเขียนกระดาษ เอ สี่ เพื่อย่อลงมา ได้รายละเอียดแล้วก็เส้นจะคม นะฮะ ก็ต้องไปหัดใหม่หัดเริ่มต้นใหม่หมดแล้วก็จนกระทั่งว่า เขียนเป็นขึ้นมาหัดได้หัดได้แล้วก็เขียนส่งได้นะ พอส่งเล่มละบาทได้ก็ ทีนี้ก็เขียนไปสักพักหนึ่งก็ออกไปส่งข้างนอกบ้างอะไรเงี้ยนะเพราะว่า บางทีเราเราอยู่กับกับสำนักพิมพ์เดียวเนี่ยเราเราไม่รู้ว่า ว่าเรา เขาต้องการเราแค่ไหนอะไรเงี้ยนะเพื่อนก็ชักชวนไปส่งสำนักพิมพ์โน้นสำนักพิมพ์นี้ก็เออพอไปส่งแล้วก็ได้เขียนปกทีนี้ก็ได้เขียนปกพอเขียนปกก็ราคาเราก็จะขยับขึ้นมาเริ่มมีชื่อนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะ คือผมจะเขียนอาทิตย์ละเรื่องทุกอาทิตย์ตลอดสองปีนะสองปีนี่ ไม่เคยเว้นนะทุกอาทิตย์เพราะว่าต้องได้ ตามนั้นไม่ไม่งั้นก็จะอยู่ไม่ได้ <laughs> เป็นค่าครองชีพนะ ก็จะเขียนอยู่สักประมาณสองปีแล้วก็ออกไปเล่ส่งตามสำนักพิมพ์ต่างๆซึ่งเราไปส่งที่ไหนก็ก็ได้หมดนะเพราะว่าตลาดมันต้องการสูง ก็ พอไปส่งไปอะไรก็ไป รู้จักการทำ artwork artwork สมัยก่อนนี่เราทำมือนะเราใช้กระดาษ แปะแปะเอาบนกระดาษ artwork นะแปะกาว รูปก็ย่อขยายเอาให้ตามลงลงตามตารางตามหน้าหนังสือนะ พอรู้จักการทำ artwork นี่มันก็ artwork แปะมือเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยพอเราแปะมือเนี่ยตัวหนังสือที่เขาทำโบไม้มาเนี่ยบางทีมัน มันยาวไปอยากนิยายเนี่ยบางทีมันมันยาวไปมันไม่ลง มันไม่ลงกรอบ มันนักเขียนเราจะให้นักเขียนแก้ไม่ได้นะเพราะว่านักเขียนก็ส่งเสร็จรับเงินแล้วเขาก็เขาก็อยู่บ้านเขาอะนะอันนี้เราขั้นตอนการทำเป็นรูปเล่มนี้มันอยู่ที่ artwork แล้วอยู่ที่ฝ่าย art ให้บกมา มาแก้เขาก็ไม่ได้เขาเขาก็เพราะมันเป็นเป็นเรื่องของศิลปะนะตัดปะย่อขยายไงทีนี้มันก็เขาก็กลับบ้านเขาไปแล้ว มือ art นี่อาจจะอยู่จนสว่างก็ได้จนเช้าก็ได้เพราะว่าหนังสือต้องพิมพ์ต้องต้องส่ง template นะ ทีนี้ฝ่าย art นี่ต้องอ่านหนังสือแล้วต้องอ่านเพื่อ ถ้ามันเกินเนี่ยมันเกินกรอบเนี่ยเราต้องย่อ การย่อเนี่ยเราต้องอ่านนะมันบังคับให้อ่านนะพออ่านเนี่ยเราก็ เริ่มเข้าใจเริ่มเขียนหนังสือเป็นนะก็เพราะว่าเราต้องย่อให้ลงกรอบนะ ถ้าเขาเขียนมาสั้นไม่มีปัญหาเราใส่รูปขยายเข้าไปเติมให้เต็มกรอบได้แต่ถ้าเขาเขียนไม่ยาว artwork ต้องต้องอ่านแล้วต้องย่อให้ได้นะอย่าให้เขาเสียใจความนะ ย่อแต่ว่าเพราะฉะนั้นเราต้องคิดคำขึ้นมาให้ ให้ได้อะให้ลงตัวนะเพื่อย่อให้ลงกรอบอะ ทีนี้พออ่านไปมากๆทำบ่อยๆเข้ามันก็เขียนหนังสือได้นะได้ไปเองอะเขียนไปเองก็ ทีนี้ไปทำหนังสือพอไปทำหนังสือก็ไปเขียนคอลัมน์เขียนอะไรเขาสั่งอะไรเขียนอะไรถ้า อะไรที่พอเขียนได้ก็เขียนแทรกเข้าไปเพราะว่าหนังสือรายประจำรายรายสัปดาห์รายปักรายเดือนอะไรเงี้ย มันจะมีคอลัมน์แยกย่อยต่างๆเราก็เขียนคอลัมน์เล็กๆน้อยๆที่ไม่สำคัญอะไรเงี้ยนะเพื่อเติมให้เต็มอะเพราะว่ามันเป็น dummy ที่คอลัมน์จะหลากหลายหนึ่งเล่มเนี่ยมีคอลัมน์ เยอะแยะนะ เราก็จะไปอยู่ในตามคอลัมน์เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยหัดเขียนเริ่มหัดเขียนเข้ามาจนกระทั่งมาเขียนเป็นเรื่องได้ ก็หันไปทำหนังสือแต่ว่าการ์ตูนนี่ก็จะ นานๆก็จะเขียนสักที นะไปทำหนังสือก็ไปทำหนังสือวัยรุ่นก็สุดท้ายก็ ทีนี้ก็เป็นขยับขึ้นไปเป็นบกนะก็รับทำทำอยู่สักสี่ปีได้มั้ง แต่ว่าการ์ตูนเนี่ยเป็นแล้วเนี่ยคนคนจะจำเราในฐานะว่านักเขียนการ์ตูนนะเขาจะไม่ค่อยยอมรับว่าเราเขียนหนังสือหรือว่าเป็นคนทำหนังสือเนี่ย งั้นสำนักพิมพ์เนี่ยเขาจะ เวลาจะใช้งานเนี่ยก็เจอวัชรินทร์ ทำการ์ตูนให้หน่อยอะไรเงี้ยคือเขียนการ์ตูนให้หน่อยเนี่ยเขาจะไม่สนใจเรื่องเขียนหนังสืออะไรเนี่ยพวกสำนักพิมพ์การ์ตูนนะนะเขาก็ให้ไปเขียนการ์ตูนเป็นคอลัมน์ต่างๆตามหน้านิตยสารทำให้ว่าเหมือนเราห่างหายไปจากการ์ตูนก็จริงแต่ว่ายังเขียนอยู่ ปลาปลายนะตามหน้านิตยสารต่างๆนะผมเขียนในทันตะวันในแปลกใน หนังสือผีหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยก็เขียนไป เรื่อยๆนะเป็นเป็นคอลัมน์หนึ่งอะเล่มละสองหน้าอะไรเงี้ยไม่มากก็แต่ว่าทำให้เราไม่ทิ้งการ์ตูนไปเงี้ยพอทำนิตยสารไปสักพักหนึ่งมันก็เหมือนกับ เขียนการ์ตูนแล้วมันยังความรักอะนะมันยังฝังใจสุดท้ายก็ เลิกทำนิตยสารไอ้ที่เป็น นิตยสารนั้นไอ้ตัวหนังสือนะ ก็หันมาทำหนังสือการ์ตูนซึ่งเราจะได้วาดได้ได้ทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการวาดด้วยนะวาดการ์ตูนด้วยก็ ทำการ์ตูนไปสุดท้ายก็นั่นแหละฮะก็ทำการ์ตูนมาหนังสือก็ เยอะ การ์ตูนตลกการ์ตูนนิยายภาพการ์ตูนก็ทำมาหลายหัว คือช่วงไหนตลาดต้องความนิยมแบบไหนเราก็ทำให้แบบนั้นอะไรเงี้ยครับผม